งานไหว้ครูนะครับเนาะของปู่หนานซาวบาทนะครับเนาะ มีคณะแห่มาร่วมด้วยนะครับ
เรานะสิคนเสือ
ต้องขออภัยนะครับเนาะ ชมไปเลยนะครับ
คนตัว
ภาคบ่ายนะครับเนาะ ภาคเจ๊าเดี๋ยวปู่หนานจะลงคลิปนะครับเนาะ
เจอคนดีก็ไม่ได้ รักเราด่วนพ้น ดวงแรกก็ตัว ความรักเรา อยู่ไปทนไทยทนเศร้า ลืมเขาลืมเรื่องเก่า ใครไม่รักเราแน่ โอ้ ผู้หญิงที่รักจริงคือแม่ แน่นอนเพียงแค่รักของแม่
เป็นงานไหว้ครูประจำปีนะครับเนาะ ตอนนี้พอดีเป็นภาคบ่ายนะครับเนาะ ก็หลังจากไหว้เสร็จก็แบบง่ายๆ แบบพื้นบ้านเมืองเหนือเจียงฮายนะครับ เนาะ อย่าว่ากันเนอะ เอฟซีทุกท่านทุกคนนะครับ ที่เข้ามาดู มาชม กดไลค์กดแชร์ให้ตัวเองนะครับเนาะ ประเพณีนี้นี่มันหายากนะครับ หาดูได้ยากนะครับ หาดูได้ยากนะครับ นี่คือป้อครูของปู่หนานซาวบาทนะครับเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ ปู่หนานบันทึกภาพแล้วก็จะลงโพสต์ไปเนี่ย ต้องขอขอบคุณทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ ครับ มีป้ามานะ นี่คุณภรรยานะครับ มีหลาน เหลนของปู่หนานนะครับ แล้วก็คุณเปิ้ล สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟซี ไอ้บ่าวครับ ไอ้บ่าว สวัสดีครับ ไอ้บ่าวนะครับเนาะ แล้วก็มีหลานๆ นะครับเนาะ มาร่วมกันนะครับเนาะ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ปู่หนานตวย เพื่อเป็นกำลังใจปู่หนานในการสืบทอดนะครับ การพิธีไหว้ครูนะครับ แบบเมืองเหนือนะครับเนาะ ก็นะครับ ก็มี เรียกว่าสถานีสังคมก็ต้องมีเรื่องธรรมดาเนาะ แล้วก็พอดีมีปี่พาทย์แห่มา ขอบคุณเจ้าภาพนะครับ จากแคลิฟอร์เนียที่เป็นเจ้าภาพ เอาแห่ คณะแห่นะครับ แต่ขอเอ่ยจื่อเนาะ คณะแห่มาร่วมแห่ป้อปู่นะครับ ตอนเจ๊าแล้วภาคบ่ายจะเป็นดนตรีสดนะครับ ต้องขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับเนาะ สวัสดีครับ เดี๋ยวปู่หนานจะลงคลิปเรื่อยๆ เนาะ ปู่หนานจะลงคลิปเรื่อยๆ ขอบคุณครับ